เกลียดอันนี้
หยิบใส่กระเป๋าลูกตรงนี้แล้ว โอเค อีกห้องหนึ่งอลังการเหลือเกิน
เขาหามาได้ยังไงเยอะแยะ
นั่นน่ะสิลูก
ป๊าป๊ากินอ่ะ ไม่รวดเหรอ
ชาเขียวใช่ค่ะ
แสดงว่า
ตอนเขาออกจากดักแด้เขาจะเป็นแบบข้างล่างเลย
I'm here แสดงว่ามันก็พุ่งไปล้างใช่ไหม
เป็นผีเสื้อก้อง
เรามาถึงแล้ว zoo insect
เมื่อกี้หนูเลย
มาถึงแล้วเด็กๆ ที่พิพิธภัณฑ์แมลงสยาม Siam Insects Museum
ป๊าป๊านี่ไง
ไหนลูกโอ้โห
ผีเสื้อ
โลกแห่งผีเสื้อ
ป๊าป๊า
ออกมาถ่ายรูปนิ่งเลยด้วย
ป๊าป๊าดู
โอ้โห ที่เราดู แมลงอะไรมันเยอะ เด็กๆ ผีเสื้ออะไรเยอะจัง
เนี่ยผีเสื้อตรงเนี้ยตรงที่มันแบบว่ามีรวงแสงอะแปลกสุด
มันกี่ชีวิตอะลูก
4 ล้าน
What?
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะตัวเล็กอ่ะเสียง
ปีกมัน นี่นะ ถ้าเกิดว่าเอาไปทำลายมันเอาไปทำเสื้อเนาะเด็กๆเนาะ ไป ชีวิตของพวกเราเต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์
เต็มเลย
เขาบอกว่าแมลงเนี่ยมันเกิดก่อนไดโนเสาร์เลยนะเด็กๆ จริงไหมจริง
จริง
เนี่ยจักจั่น
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะจักจั่นนะเด็กๆ ตัวเท่ากับประมาณ2 นิ้วเลยอะ
จอมหมวกหู ตัวนี้น่ารักอ่ะ
นี่อะไรลูก ตั๊กแตน
ตัวนี้น่ารักเนาะป้าหนูไม่กล้าจับตัวนี้
จิ้งหรีด โอ้จิ้งหรีดใหญ่
ตัวนี้น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะป้านี่ตัวลูก เบิ้มอุ้ยใหญ่มาก
อันนี้คือด้วง ด้วง
ป๊าป๊า หนูได้เสียงเสื้อกลางคืน แต่มันตายแล้ว อุ้ยอันนี้สวยมาก
ว่าน
ป๊าป๊า
กินอ้อย โอ้นี่ไงที่เราเห็นในภาพ
อันนี้สวยอ่ะหนูชอบสองอัน้นี้ป๊าป๊าหนูก็ชอบสองอันนี้อ่ะ
โอ
หนูเกลียดมากจริง
เหรออันนี้ชอบใช่ไหมนี่
ชอบอันนี้มากแต่หนูเกลียดอันนี้
หยิบใส่กระเป๋าลูกตรงนี้แล้ว โอเค
เฮ้ยน่ารักอ่ะอันนี้อ่ะ ป๊าป๊าดูตัวเล็กน่ารักอ่ะ
Wow.
ป๊าป๊า
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะที่มันเป็นยาวๆอ่ะ
กิ้งกือ กิ้งกือลูก
ป๊าป๊า อันนี้ คือปูเหรอ แมงมุม
ปูใช่อันนั้นคือปูนั่นคือแมงมุม
ทุกคนอะไรอ่ะมันเหมือนฟักทองมากเลยอ่ะอันเนี้ย
มันเป็นซากมันหมดเลยนะ
ป๊าป๊ามาดูนี้ไหม
ไปเอาโซนเข้าไปทางนี้ลูก
อุ้ย
get เลย
มันมีแต่อะไร
get in โอ้นี่ไงแมลง stick
อุ้ยป๊าป๊า
insect แมลงกิ่งไม้
ดูดิ
ผีเสื้อยักษ์
เฮ้ย
ตัวมอส
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ป้าเคยเห็นนะตอนเด็กๆ
หนอน ก็คันไม่ไหว
เพียบเลย
ป๊าป๊าอันนี้
อันนั้น
กินได้
แมงครับ
ดอง
ป้าเคยจับเล่นนะตอนเด็กๆ
พวกนั้นที่เขาไปกินกันเนาะ
แมลงเป็นแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนนะ
เฮ้ยตรงนั้นสวยอ่ะ เฮ้ย
Wow.
อันที่เล็กที่สุด
แมงอะไรนี่โซนด้วงปีกแข็ง
จริง
โอ้เยอะมากเลย ไปเก็บสะสมมายังไงนี่โซนหนึ่งอลังการเหลือเกิน ผีเสื้อจากแอฟริกาจากออสเตรเลีย
ป๊าป๊า
จากทั่วโลกเลยเด็กๆใช่นี่
เหรอ ป๊าดูนี่ดิ
หลายประเทศมากจากแอฟริกาจากอเมริกาใต้ จากบ้านคุณครูออร่า เนี่ย
เฮ้ยหนูชอบอันนี้หมดเลย สวยมาก
จากยุโรปโอ้ จาก เท่ากับหนังสือเลยเนี่ย
โอ้ผีเสื้อยักษ์
เท่ากับหนังสือเลย
ป๊าป๊าอันนี้ก็ยักษ์
ดูผีเสื้อแปลกลูก ด้วงวันนี้มันสู้กันเนี่ยด้วงสู้กัน
ไหนอ่ะ
เนี่ยกำลังต่อยกันอยู่เนี่ย
<laughs>
What?
อันนี้ก็เหมือนกันป๊า
แมลงผีเสื้อกระเทยป่ะไม่กระเทย
ป๊าแล้วอันนี้เขามีไว้ทำอะไร
เขาลูกเหม็นลูกเอาไว้ ให้มันดูด ความชื้น ด้วงดอกไม้โซน
เฮ้ย
กินดอกไม้อะแต่มันโดนเข็มหมุดเสียบนะทุกคน
Oh.
โอ้อันนี้ตัวกินปวกหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่มีดด้านหน้ามันนี่คมมากเลยนะมันสามารถกัดไม้ได้แบบ
อันนี้มันขี้หรือเปล่า
ได้อย่างง่ายดายเลย ขี้มัน อันนี้โอ้โห กว่างซางเหนือ
เขาหามาได้ยังไงเยอะแยะ
นั่นน่ะสิลูก แต่แมลงพวกนี้มันเป็นแหล่งโปรตีนนะโซนถ้าโอโซนหิวเนี่ย โซนสามารถ กินได้เอามาทอดกินได้เลยนะลูก
ไม่เอา ป๊าตัวนี้น่ารักกัน
ด้วงหนวดยาว โอ้เป็นหลายพันชนิดเลยนะครับทุกคนที่นี่
ยาวจริง
ถ้าใครอยากเจอโลกแห่งแมลงนะมาเจอที่ไหนนะลูกโซน
ไม่ใช่
ซูอิน
ซูอินเซก
ที่เชียง
เชียงใหม่
ที่ zoo insect เชียงใหม่แม่ริมนะนี่เห็นเป็นตัวดักแด้ตัว caterpillar แบบนี้นะ น่ากลัวอยู่ ตัวโตมันจะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้
ไปเพื่อกันนักล่า
มันเหมือนหนอนบ้งเนาะ
ใช่ที่เราเจอกันที่
แต่ไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จับได้
แต่มันเหมือนหนอนบ้งอ่ะ
ใช่ เอาไว้ป้องกันตัว
ก็คือสัตว์อื่นมาจะรู้ว่าเขาเหมือนบุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะจะรู้ว่าเขาดูแบบไม่น่ากินอะไร
แต่ความจริง ไม่น่ากินนะเด็ก
มันยักษ์
แต่มันก็น่านั่นอยู่น่ากลัว
แต่ว่ากล่องเนี้ยมันมีเยอะมากเอาเขา
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นหนอนผีเสื้อกระทกรก
อยากเวอร์
หนอนผีเสื้อ
แต่ ยังอะไร ไก่ยักษ์
ค่ะตัวนี้ก็จับได้
ตามมานะ เดี๋ยวอ้อดูก่อน
โอ้เด็กๆแต่ขนมันเนี่ยไม่มีพิษนะขนมันอะ
ลองจับดูไหม ตัวนี้จับได้ไม่เป็นไรไม่มีค่ะเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะเอาไว้ป้อง
เดียวกัน
มันหาอะไรกิน
กันตัว
มันไว้ป้องกันตัว
หรือมันหาเกลือแบบปลากินอ่ะ
แต่มันไม่เป็นอะไร
ป๊าลองจับให้หนูดูสิ
จากไม่เป็นอะไรลูกมันเป็นแค่แบบ
ตัวนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะ
ขน
ตัว
เนี่ย
อ๋อนั่นเห็นบ่อยอันนี้เห็นบ่อย
อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นหนอนผีเสื้อจรวด
อันนี้เห็นบ่อย
ใช่เห็นบ่อยอยู่
ใช่ หนอนชาเขียวใช่ค่ะ
จรวดเหรอ
เห็นอยู่ที่
แสดงว่า
ตอนเขาออกจากดักแด้เขาจะเป็นแบบข้างล่างเลยเป็นผีเสื้อกังฟู
มันก็พุ่งไปได้ใช่ไหมจรวดเหรอ
หนอนชาเขียวใช่ค่ะ
แสดงว่า
ตอนเขาออกจากดักแด้เขาจะเป็นแบบข้างล่างเลย
I'm here แสดงว่ามันก็พุ่งไปได้ใช่ไหม
เป็นผีเสื้อกัง ไม่ใช่เขา
นี่ดักแด้แปลกมากเลยดักแด้สีทอง สีทองจริงๆ
ออร่ามาดูดักแด้สีทองสิ
แบบสะท้อนแสงด้วย สะท้อนแสงแล้วพอออกมาเป็นตัวก็จะเป็นตัวสีดำ
มันมีสองตัวนะกิ้งก่ายักษ์อ่ะหนูเคยเลี้ยงตั้งนานแล้ว
ออร่าเรียนมาทุกคนเรียน นี่ life cycle ของ
ร่อนเพื่อ
butterfly
และออกหาอาหารโดยดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ และชื่อดอกไม้ผสมเก
อยากเข้ามาตรงนี้เหม็นมาก
เขาเรียกว่า cocoa choco golden นี่
อุ้ยโกเด้น
หัวเข่าทอง
เอาล่ะ แมงมุมนี้เคยมันเคยเป็นมนุษย์มันเคยเป็นลูมิ
นี่โอ้นี่ตัวใหญ่
มันชื่อว่าโกเด้น
แมงมุม golden knee golden knee
โกเด้น
อันนี้อาณาจักรจิ้งหรีดเด็กๆรู้หรือไม่ว่าจิ้งหรีดมีโปรตีนสูงกว่าเนื้อหมูเลยนะ กดมาดูสิ โอ้นี่จิ้งหรีดเล็กตัวเล็กๆล่ามันเพิ่งออกมันเพิ่งคลอดออกมาลูก
เฮ้ยอย่าไปจับ
ว้าว ตัวนี้ด้วย นี่ มันเฝ้าลูกมันเฮ้ยบินมาหา
ปั๊บ
โอ้มันกำลัง มันใช้หนวดในการกิน
ป้าแล้ว
มันบาดเจ็บในเด็กๆมันบาดเจ็บมีคนเหยียบมันตาย นี่ล่ะ
ไปห้ามจับ
มันจะมาจับป๊าป๊าดิ โอ้มันบาดเจ็บเด็กๆมันบาดเจ็บมันบาดเจ็บมันบาดเจ็บ
ป๊า
เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ต้นไม้ เดี๋ยวคนจะเหยียบมันตาย ชึบ เอาลงไปสิ ล่านไม่ยอมลงละ ล่านไม่ยอมลงลูก โอเค ล่าชอบสีไหน
ที่มีแสงแสงหนูชอบสีเหลืองหนูชอบสีที่มีแสงแสงสวยๆไม่เอา
ล่ายื่นมือไป ยื่นมือให้มันจับสิลูก ตั๊กแตน
อย่างนี้หรือมันแก่นะ
สีเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ตั๊กแตน
สีก็ตัวเต็มวัย
ตั๊กแตนอะไรครับชื่อมัน
โซนสี
ตั๊กแตนกิ่งไม้ออสเตรเลียค่ะ
จากประเทศออสเตรเลียเลย
ใช่ ค่ะ
อ๋อประเทศออสเตรเลียเขาจะเป็นแบบ สีออกน้ำตาลน้ำตาลต้นไม้เขาก็เลยพรางตัว
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ทุกตัวค่ะของไทยก็จะมีการพรางตัวเหมือนกับต้นไม้กิ่งนี้
ที่เด็กๆชอบเป็น DIY
มีต้นไม้ให้เราเลือกด้วย
ทำไมเอาคืน
หนูขอลองดูอันนี้
ส่วนป๊าเห็นอันนี้ลูก
โอ้
มันเป็น
เฮ้ย
butterfly กระเทยป่ะเนี่ยปีกคนละข้าง
อ่ะอ๋อเลือกสีส้ม
ตอนนี้เรามาสู่กิจกรรม อะไรนะเด็ก
ทำเลซิ่ง
เรซินอะไรลูก
ที่เป็นที่วางแก้ว มีปีกผีเสื้อด้วย
โดยการทำเรซิน
มา
ปีกผีเสื้อตัวอย่างก็จะเป็น
ถ้าเราเอาห่ออีกชั้นหนึ่ง
อืม
ที่วางแก้วก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าเราเอาออกมาเราจะ
เอาวางไว้สิลูกเอาวางไว้
แล้วอันนี้มีทำอะไรอ่ะ
อุปกรณ์เราก็จะมี
อันนี้เขาเอาใส่กันชื้นเฉยๆ
ดอกไม
เอาวาง้ไว้อ่ะ
สีเหลืองๆที่ไปทำแห้งมาเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยเลย
หอมอ้าวแล้วเทออกมาเลยเหรอ
แล้วก็
ได้เทออกมาได้เราก็เลือกเลย
มีปีกผีเสื้อแล้วมีกากเพชร
แล้วเขาพี่จะเก็บปะ
กากทอง
เก็บให้หน่อย
เก็บ
ฝอยทอง
หอมอ่ะ
กับฝอยเงิน
อืม
ที่จะโรยอยู่ใน
ดอกกุหลาบแบนแล
งานชิ้นของเราชิ้น
เอาแบ่งกันใช้
ทำไมต้องแบนๆไงโอ
งานของเรา
แบ่งกันสีจะได้หลายๆสี
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เอาคีบเลยเอาวางเลยอ่ะ
อุ้ยหนูว่าหนูไม่ใช้ของหนูดีกว่าเพราะว่าหนูอยากจะเป็นโทนแบบนี้
เป็น DIY อันที่2
ได้
ว่าแต่ของออสวยนะ
ของเด็ก
อืม
เอีย มาเราเทออกมาหมดได้ปะ
ได้
เอาหมดเลยนะ
อืม
ทำไมกินดอกไม้มันหอมจัง
อืม
สวย เสียงเด็กหรือเสียงลิง
เสียงเด็ก
ตอนนี้โอโซนกำลังขมีขมัน
จิ้วเดียว
และขมิ้น กับการทำ
เอาล่างออกมาจะบอก
ที่วางแก้ว
ของหนูอ่ะมันจะมีสีสีนี้ใช่ไหมตรงที่หนูจะวางผีเสื้อ
ดูตัวอย่างก่อนดูตัวอย่างก่อนกันงงกันงง
หนูเอาสีขาวๆวาง
กันงงงงยังงงยัง งงยังโซน ยังไม่งง ออล่างงยังลูก
นี่
ยังไม่งง
อันนี้เหมือนต้นที่หมู่บ้านเราเลย
อืม
ใส่ให้ได้มากที่สุดและสวยที่สุดโจทย์เราวันนี้ และสีสันที่สุด
ร้อน ยังไม่เห็นร้อนเลยป๊าป๊า มาม่า
อืม
อันนี้คือมันเขาทำให้มันแบนไหมอ่ะ
อ้าวอ่ะ
เขาทำให้มันแบนไหม
ทับมา
มีอันเดียว
ขั้นตอนสำคัญของโอโซนแล้ว
แล้ว
เรานำ
เอาคุกกี้มาใช่ไหม
ปีกผีเสื้อมาใส่
โอที่
บน ดอกไม้
วันนี้ดูว่าง
แล้วก็มีทองเด็กๆนี่
มันแยกออกกันไม่ได้
โรยซะ
โรยเลยเหรอ
โรยให้นิดหน่อยให้นิดหน่อยเยอะๆนะ เอานี่ครีมนี่ครีบแล้วก็
ไม่พี่เขาบอกว่าให้ใช้มือ
แล้วแต่
โรยทองเลยใช่ไหม
โรยทองโรยเงินลูกหนูชอบสีอะไร บางๆนะพี่เขาบอกบางๆนะคะ
เทใส่มือก่อน จะสวยปะเนี่ย
ไหวไหมน่ะเด็กคนนั้นน่ะไหวไหม
สวย
สวย
สวยเนาะ
อืมเอาสีอะไรสีเงินแบบโอโซนเนี่ย
นิด นึง
ลอกกันลูกลอกกัน
อยากได้สีทองกับสีเงิน
ได้
สีทองด้วยซน
ต่อไป
มันยุ่งของฉันใช่ไหมซน
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
สีทองลูกสีทอง
เสร็จแล้วบอกพี่เขาเนี่ยเสร็จแล้ว
ไม่ทองด้วยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ทองด้วยเหรอ
มันเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ทองไม่เอาซะหน่อย
ไม่เอา
เขาลอก
งั้นหนูเอา
ทองนิดนึง
เกือบหก
ตามนี้เลยนะคะ
เกือบ
อาล่าสีทองเด้ออาล่าเด้อ
สีเทาก่อนพี่เขาบอกว่าอย่าเทหนา อ๋อไม่ได้เทหนา
อืม
สองกล้อง เห็นอะไรลูกล่าเห็นอะไร
ผมกันอ่ะ
เดี๋ยวเรียนขึ้นไปวิทยาศาสตร์ก็จะต้องมองอันนี้
เป็นลายลายอ่ะ
ล่าสองล่าสอง OZONE สองด้วย
อ๋อเธอขอดูอันนี้บ้างต้องขอดูอันนั้น
อันนี้มันเป็นแบบตาเดียวมันมองยากถ้ามองสองตามันมองง่าย
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจตัวนี้ก็คือแมลง
ทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
นี่คืออาหารเขาใช่ไหมสองตัวเนี่ย OZONE เนี่ยเขาจะกินผักและแมลงเนี่ย แสดงว่านักล่าก็คือกิ้งก่า
ป๋าดูหน้ามันมันมองเราเงี้ย
ส่วนผู้ถูกล่าคือขี้เกียจ มันจะถีบล่า
เฮ้ยมันมองเมื่อกี้มันมอง
อนาคตเนี่ยไอตัวที่อยู่ข้างหลังน่ะแมลงอ่ะจะถูกกินนะเด็กๆนะ
เหรอ
นั่นน่ะขี้เกียจอ่ะมันหิวขึ้นมาเมื่อไหร่นะได้เรื่องฮ่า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 
เฮ้ยเด็ก
อันนี้เขากัดไหมครับ จับได้เหรอ
จับได้ค่ะลูกเรา ฟาร์มที่จะรับได้
นั่นน่ะสิ
สวัสดี อยากเห็นมันกินแมลงอ่ะ
ก็คือวิธีจับนี่จับยังไงครับ รูปอย่างนี้เหรอ
ค่ะลูบด้านหลังได้เลยค่ะลูบแล้ว
ลูกเฉยๆเขาไม่ได้ให้จับ เขาไม่ได้ให้อุ้ม
โอ้เขาหลับตาเลยเด็กๆเขาหลับตาด้วย
อุ้มเราก็จะอุ้มได้
มันอาจจะเลี้ยงอะเนาะเขาก็เลยชินกับคน ดูตามธรรมชาติ
เหรอ
โอ้ แต่ไม่งับแต่ไม่งับ
น่ารัก ป๊าป๊ายุ
อันนี้คือขึ้นทะเบียนเหรอครับเนี่ยใช่ไหม
อันนี้เรามาจากรับมาจากฟาร์มค่ะเขาก็เลยแบบว่าใช่เก็บตัว
เป็น number เลยเป็นเลข
ใช่ค่ะ
กิ้งก่าทะเลทรายนะเด็กๆนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแมลงสาบมาดากัสการ์ cockroach กินอาหารเม็ดเหรอครับ
อาหารน้องหมา
แปลกดีกินอาหารหมาด้วย